เรามาพรีวิวยูฟ่ารอบลีกเฟสนัดที่ 4 กันนะครับ แต่ละคู่เป็นยังไงคืนนี้ไปดูกันครับ เริ่มกันที่คืนวันอังคารที่ 4 พฤศจิกายนนี้นะครับ เตะกันหลายคู่เลยนะครับ เราเปิดกันที่คู่สลาเวียปรากเจอกับอาร์เซนอลครับ เวลาเที่ยงคืน 45 ปืนใหญ่บุกเยือนปรากนัดนี้ก็หวังที่จะชนะ 4 นัดติดเลยครับ ทีมจากเช็กก็ยังไม่เคยชนะทีมจากอังกฤษ 10 นัดหลังเลยนะครับ แนวรับของอาร์เซนอลคือปิดประตูบ้านแน่นมากนะครับ ถ้าเกิดคืนนี้ยังไม่เสียประตูอีกนะ จะกลายเป็นทีมอังกฤษทีมแรกนับตั้งแต่ลีดปี 1970 ที่ชนะ 4 นัดแรกในถ้วยยุโรปแบบไม่เสียประตูเลยนะครับ เกมนี้ก็มองไปฝั่งอาร์เซนอลแล้วครับ 4 เม็ดขั้นต่ำประมาณนี้ <laughs> ไม่ใช่ทีเด็ดนะครับ แสดงความคิดเห็นเฉยๆเนาะถัดมาอีกหนึ่งคู่ในเที่ยงคืน 45 เหมือนกันนะครับ นาโปลีเจอแฟรงก์เฟิร์ต คู่นี้เกมรับก็รั่วทั้งคู่เลยนะครับ นาโปลีเนี่ยโดนยิง 9 ลูกใน 3 นัด ส่วนแฟรงก์เฟิร์ตก็โดน 11 ลูกเต็มนะครับเกือบโหลหนึ่งแล้วไหมล่ะ <laughs> แต่ที่เนเปิลเนี่ยโหดมากนะในบ้านอ่ะเองแพ้ใน UCL แค่ 1 จาก 18 นัดหลังที่บ้านนะครับ เพราะฉะนั้นเกมนี้นาโปลีนี่เล่นในบ้านก็ขอมองไปทางฝั่งนาโปลีแล้วกันนะครับ 3-1 อะไรประมาณเนี้ยเดานะ ถัดมาช่วงเวลาตี 3ก็ซัดกันหลายคู่เลยนะครับ เริ่มกันที่คู่แรกครับ ตราหมีแอตเลติโกมาดริดเจอกับยูเนียนนะครับ ทีมจากเบลเยียมนัดก่อนเนี่ยก็เพิ่งโดนงูใหญ่อินเตอร์มิลานเนี่ยยำมา 4 เม็ดเน้นๆนะครับ รอบนี้เจอทีมพี่หมีของซิเมโอเน่ในถ้ำทางออปต้าก็บอกว่าเปอร์เซ็นต์รอดน้อยมากนะครับ ถ้าโดนต่ำกว่า 2 เม็ดก็ถือว่าปาฏิหาริย์ประมาณนั้น ซึ่งทางออปต้าก็บอกเลยครับ โอกาสที่แอตจะชนะเนี่ย 71.2% เลยนะครับ <laughs> ยูเนียนจะพลิกล็อกได้ 12.6% ก็ถือว่าเป็นคู่หนึ่งที่โอกาสห่างกันเยอะพอสมควรเนาะพี่หมีน่าจะได้สัก2เม็ดขึ้นเนี่ยตามนั้นแหละ คิดว่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ไม่ใช่ทีเด็ดนะครับ ทุกคนคิดเห็นแตกต่างก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เนาะถัดมาโบโดกริมเจอกับ RS Monaco นะครับคู่นี้ก็คิดว่าเจ้าถิ่นมีภาษีดีกว่านิดๆนะก็มองไปทางฝั่งโบโดกริมครับสกอร์ก็ 3-1 อะไรเงี้ยสกอร์ยอดฮิตนะครับ เดาๆนะไม่ใช่ทีเด็ดนะครับอย่าหาตามถัดมายูเวนตุสเจอกับสปอร์ติ้งลิสบอนซึ่งทางฝั่งยูเว่เนี่ยเพิ่งเปลี่ยนโค้ชนะครับมาเป็นลูเชโน สปาเลตติที่มารับไม้ต่อจากอิกอร์ทิวดอร์และเกมนี้ก็จะได้เปิดบ้านรับการมาเยือนของสปอร์ติ้งที่มีสถิติบุกเยือนทีมลีกใหญ่ 24 นัดชนะได้แค่นัดเดียวเอง เพราะฉะนั้นเกมนี้สถิติต่างๆค่อนข้างเข้าทางยูเว่นะเพิ่งเปลี่ยนโค้ชด้วยก็น่าจะคว้า3แต้มมาได้แหละมั้งเพราะเกมก่อนเพิ่งแพ้มาดริดด้วยนะครับเกมนี้ก็คงอยากเรียกขวัญกำลังใจนะครับก็มองฝั่งยูเว่ครับเฉือนๆนะ 2-1 3-2 อะไรงี้เดาถัดมาคู่เด็ดเลยครับลิเวอร์พูลเปิดบ้านรับการเยือนของราชาชุดขาวเรอัลมาดริดครับ คู่นี้เนี่ยผมทำพรีวิวแยกเอาไว้แล้วนะครับอยากไปดูเต็มๆก็ไปหาดูได้ในช่องนะคู่นี้เดือดแน่ครับที่แอนฟิลด์เนาะเหมือนปีก่อนหงก็เคยอัดมาดริดมาแล้ว 2-0 แต่ตอนนี้ฟอร์มของหงเนี่ยไม่เหมือนเดิมแล้วนะ ฟอร์มหงซีซั่นก่อนคือโหดมากนะครับ แต่ซีซั่นนี้แกว่งขึ้นขึ้นลงลงเนาะเอาแน่นอนไม่ค่อยได้ช่วงเนี้ย แต่ยังดีนะครับที่ก่อนจะเตะ ChampionsLeague week นี้เนี่ยชนะแอสตันวิลล่ามาได้นะครับก็เรียกขวัญกำลังใจมาได้ไม่น้อยเนาะลิเวอร์พูลเนี่ยแพ้ไป 6 จาก 7 เกมหลังรวมทุกรายการ ฟอร์มหลุดแต่เล่นดีในบ้านนะครับ ในแอนฟิลด์ค่อนข้างขลังพอสมควร ชนะ 20 จาก 22 เกมใน UCL ที่แอนฟิลด์นะครับรวม 12 นัดหลังเนี่ยชนะรวดครับ นี่คือสถิติในแอนฟิลด์นะ แต่หากนับรวมกัน 9 เกมหลังที่เจอมาดริดเนี่ยชนะแค่ครั้งเดียวเองนะครับ แถมเกมนี้อลอนโซ comeback มาในฐานะกุนซือของราชันอีก ซึ่งเปอร์เซ็นต์ทางออปต้าเนี่ยให้แบบสูสีกันมากนะครับลิเวอร์พูลชนะ 38.7%ส่วนมาดริดชนะ 37.2%ครับโอ้โหเฉือนกันแค่ไม่ถึง 1% ก็ ยากมากเดายากมากคู่นี้แต่ในคลิปพรีวิวนั้นผมให้มาดริดชนะนะ ก็มองฝั่งมาดริดแล้วกันนะครับความคงเส้นคงวาในช่วงนี้ก็ค่อนข้างชัวร์พอสมควร แต่ในแอนฟิลด์ก็ไม่ได้ไม่นอนเนาะแต่ก็เอามาดริดแล้วกันนะส่วนสกอร์ก็คิดว่าน่าจะยิงกันน้อยนะครับแต่ยิงนะมาดริดช่วงเนี้ยไม่ได้ยิงเยอะมาใช้ทีเด็ดนะครับแสดงความคิดเห็นเฉยๆเนาะถัดมาครับโอลิมเปียกอสเจอกับ PSV คู่นี้สูสีมากครับเสมอกันไปแล้วกันนะถัดมาครับคู่นี้ก็บิ๊กแมตช์ไม่แพ้กันเลยนะครับเปแอสเชเปิดบ้านเจอเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกครับ คู่นี้ก็มีคนขอให้ทำพรีวิวแยกมาเหมือนกันนะครับแต่ไม่ทันละทำรวมแล้วกันเอาไว้รอบหน้านะก็เป็นอีกคู่ที่เรียกว่าบิ๊กแมตช์ไม่แพ้กันเลยนะครับซึ่งคู่นี้เนี่ยทางออปต้ามองไปทางฝั่งเปเชเหนือกว่านะเปเชมีโอกาสชนะ 40.5% แต่บาเยิร์นเนี่ยมีโอกาส 35.9% อาจจะมองความเป็นเจ้าบ้านของเปเชหรือเปล่านะครับแต่ปัญหาก็คือเปเชเนี่ยแพ้บาเยิร์นมา4นัดติดในถ้วยนี้นะครับ แล้วก็บาเยิร์นคือทีมที่ยำปารีสมากที่สุดในประวัติศาสตร์ UCL 8 จาก 14 เกมพี่เสือบอกปารีสนี่ของชอบเลยกินง่ายมันเรียบดีรีดมาแล้วไง แต่ช่วงหลังนี้ปารีสก็ไม่ยอมเหมือนกันนะครับเพิ่งได้แชมป์ UCL มาแล้วเจอกันในศึกชิงแชมป์สโมสรโลกก็เขียบเสือใต้ตกรอบ 8 ทีม เอาสิแต่ฝั่งบาเยิร์นก็โหดจริงนะไปย้อนดูได้ตั้งแต่เริ่มซีซั่นใหม่มาเนี่ยเขียวปัดเลย <laughs> ชนะอย่างเดียวนะครับไม่มีเสมอเลยไม่มีแพ้แฮร์รี่เคนก็ยิงเอายิงเอานะครับหวังยิง 5 นัดติดใน UCL เทียบตำนานอย่างร็อบเบนและก็เลวาน เอาเรื่องนะครับเกมนี้จะยังไงจะโดนปารีสหยุดความร้อนแรงไหมคู่นี้โอ้โหยากมากไม่รู้จะมองไปฝั่งไหนเลยอะเลือกฝั่งไหนใจก็เจ็บนะครับผมเด็กบาร์ซ่านะ จะเลือกบาเยิร์นก็ อันนี้ก็อาลีเจอกันแบบละทีก็ใส่เราไม่น้อยเหมือนกัน <laughs> เลือกเปเชก็เพิ่งตบเรามา <sighs> ให้ปารีสแล้วกันนะความเป็นเจ้าบ้านนะเฉือนๆสักแบบ 3-2 อ่ะมันๆนะครับแล้วทุกคนนะครับคิดยังไงครับคู่นี้ก็คอมเมนต์มาได้นะครับถัดมาครับคู่สุดท้ายของคืนวันอังคารนะครับท็อตแนมฮอสเปอร์เจอกับโคเปนเฮเกนนะครับโคเปนเฮเกนเนี่ยเวลาเจอทีมจากอังกฤษเหมือนโดนคำสาปนะครับเจอ 19 นัดชนะได้แค่ 2 นะครับแล้ว 2 นัดที่ชนะเนี่ยดันเป็นแมนยูทั้ง 2 นัดเลย ผมไม่ได้อะไรกับแมนยูนะแต่มันก็อดขำไม่ได้ <laughs> ทำไมต้องแมนยูด้วยฮะส่วนสเปอร์นะครับถ้าเสมออีกเนี่ยจะเป็นการเสมอในถ้วยยุโรป3นัดติดครั้งแรกตั้งแต่ปี 2014 เลยนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ต้องชนะแหละ ก็มองว่าฝั่งไก่ได้ทองนะก็เป็นเจ้าบ้านนะครับก็น่าจะชนะได้ 3-0 เลยเงี้ยเดาๆถัดมาครับอีกคืนหนึ่งเนาะคือวันพุธที่5พฤศจิกายนแต่ในตารางจะเป็น6พฤศจิกายนนะครับเพราะมันเลยเที่ยงคืนแล้วไงคู่แรกนะครับเที่ยงคืน45ปาโฟสเจอกับบียาร์เรอัล2ทีมนี้ยังไม่ชนะเลยนะครับในรอบแบ่งกลุ่มแต่บียาร์เรอัลเนี่ยดูได้เปรียบกว่าชัดเจนเลยนะครับส่วนปาโฟสถ้าเกิดชนะได้ก็เตรียมเขียนบทหนังได้เลยนะครับปาฏิหาริย์แห่งไซปรัส เพราะฉะนั้นเกมนี้ก็มองไปทางฝั่งบียาร์เรอัลแหละแต่ก็แอบเอาใจช่วยปาโฟสเหมือนกันนะบียาร์เรอัลสกอร์ก็2เม็ดอะไรเงี้ยเดาๆนะถัดมาครับการาบักเจอกับเชลซีออกทริปไกลครั้งนี้เนี่ยโอ้โหไปถึงอาเซอร์ไบจานเลยนะครับแต่ซูเปอร์คอมก็บอกนะครับว่าเชลซีเนี่ยชนะชัวร์นะครับเกินครึ่ง 66.5% เจ้าบ้านการาบักเนี่ยมีแค่ 14.5% เองนะครับไม่ต้องเดาเลยว่าทำไมนะครับเพราะเจอกัน2หนล่าสุดปี 2017-18 เนี่ยโดนเชลซีถล่มไป 6-0 กับ 4-0 แบบไม่ได้พักหายใจหายคอนะครับฝั่งเชลซีก็ยิงกันจนเท้าระบม <laughs> ถ้าเกมนี้เกิดหลุดแพ้ขึ้นมาเนี่ยก็คงโดนสาปส่งพอสมควรนะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นเกมนี้คิดว่าเชลซีน่าจะแบบ3เม็ดขั้นต่ำประมาณนี้นะเดาๆนะไม่ใช่ทีเด็ดนะครับถัดมาอาแจกเจอกับกาลาตาสไลโหเกมนี้อาแจกได้เล่นในบ้านอาแจกนี้ยังไม่มีแต้มเลยนะครับ3นัดเนี่ย0แต้มลบ10ด้วยประตูได้เสียแบบนี้ต้องเรียกเทนฮากมากู้สถานการณ์แล้วนะครับ เกมนี้เจอกับกาลาตาสไลซึ่งปีนี้ก็เอาเรื่องนะครับปัจจุบันอยู่อันดับ14แข่ง3นัดมี6แต้มซึ่งหนึ่งในนั้นคือการตบหงแดงเพราะฉะนั้นเกมนี้ก็มองไปทางฝั่งกาลาตาสไลแหละแต่อาแจกได้เล่นในบ้านเนาะไหนๆจะไม่ชนะมานานแล้วอาจจะฮึดมาเกมนี้ก็ได้นะครับเสมอนี่มีลุ้นนะครับแต่ก็มองไปทางฝั่งกาลาตาสไลแล้วกันถัดมาเบนฟิก้าเจอกับเลเวอร์คูเซ่นครับเหลือจะเชื่อนะครับเบนฟิก้าก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่0แต้มเหมือนกันนะครับลองบวยอาแจกบวยอ่ะเบนฟิก้าลองบวยประตูได้เสีย-5เกมนี้จะได้เล่นในบ้านก็หวังจะปลดล็อกคว้าชัยให้ได้สักทีเลยครับส่วนเลเวอร์ก็อยู่ท้ายตารางเหมือนกันนะครับแข่ง3นัดมี2แต้มและเกมล่าสุดก็โดนเปเชอัดไป 2-7 เน้นๆนะครับทำให้สภาพจิตใจและความมั่นใจก็น่าจะยังกลับมาไม่เต็มร้อยเลยครับเกมนี้เจอกันก็หวังจะปลดล็อกคว้าชัยทั้งคู่นะโอ้ให้เสมอได้ไหม <laughs> โหใจร้ายจัดให้ชนะสักทีมหนึ่งแล้วกันนะเบนฟิก้าแล้วกันนะทีมบวยไหนๆก็อุตส่าห์มาสักทีก็ชนะสักหน่อยเนาะถัดมาคลับบรูกเปิดบ้านเจอบาร์เซโลนาครับใน UCL เนี่ยบาร์เซโลนาเพิ่งเรียกฟอร์มโหดกลับมาในเกมก่อนนะครับหลังชนะโอลิมเปียกอสแบบถล่มทลาย 6-1 นะโอลิมเปียกอสเหลือ10คนด้วยเนาะแต่เกมนี้อาจไม่ง่ายนะครับเพราะคลับบรูกเนี่ยไม่แพ้ในบ้านมา4เกมติดแล้วในรอบแบ่งกลุ่ม ChampionsLeague ชนะ3เสมอ1ซึ่งถือว่าเป็นสถิติที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของพวกเขาด้วยนะครับในถ้วยนี้แต่อย่างไรก็ตามครับออปต้าก็บอกนะครับทีมของฮันซิฟิกยังคงเป็นต่อโดยใน 10,000 เหตุการณ์จำลองบาร์ซ่ามีโอกาสชนะไป 58.7% คลับบรูกชนะ 20.4% โอกาสเสมอกัน 20.8% โอกาสเสมอยังเยอะกว่าโอกาสคลับบรูกชนะ แต่โดยรวมก็อันนั้นแหละครับ คิดว่าบาร์ซ่าก็น่าจะชนะได้นะครับ ถ้าเกิดไม่ผิดฟอร์มนะ 3-1 อะบาร์ซ่าบุกมาชนะ ถัดมาครับอินเตอร์มิลานเจอกับไครัตอัลมาตี้นะครับอินเตอร์ได้เล่นในบ้านนะ โชคดีไม่เหมือนมาดริดที่ต้องบินไปนู่นบินไกลอ่ะ งูใหญ่บอกอยู่ในบ้านจ้าชิวๆไม่ต้องบินอินเตอร์มิลานนะครับเป็นหนึ่งใน 5 ทีมที่ยังคงมีสถิติชนะ 100% ในฤดูกาลนี้ซูเปอร์คอมมั่นใจสุดๆครับว่าพวกเขาน่าจะรักษาสถิตินั้นเอาไว้ได้ โดยให้เปอร์เซ็นต์งูใหญ่เนี่ย 85.5% นะครับโอ้โหซึ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ที่เยอะที่สุดแล้วในสัปดาห์เนี่ยขณะที่ทีมเยือนอย่างคารัตอัลมาตี้จากคาซัคสถานเนี่ยออปต้าให้เปอร์เซ็นต์พวกเขาชนะแค่ 5.3% เท่านั้นนะครับน้อยอะไรขนาดนั้นเนี่ยแต่อย่างไรก็ตามอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ แต่ส่วนตัวผมคิดว่าอินเตอร์น่าจะรักษาสถิติเอาไว้ได้นะก็3 เม็ดขั้นต่ำอะไรประมาณเนี้ยเดาๆนะไม่ใช่ทีเด็ดหรือแนะนำแนวทางอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับถัดมาแมนเชสเตอร์ซิตี้เจอกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับ ฮาแลนด์เจอทีมเก่าวะคู่นี้ก็เจอกันบ่อยแทบจะแบบ แต่งานกันเถอะดวงจะสมพงษ์กันขนาดเนี้ย นี่คือครั้งที่ 7 แล้วนะครับในถ้วยนี้ดอร์ทมุนด์เคยชนะซิตี้ได้แค่ครั้งเดียวจาก 6 เกมที่ผ่านมาเสมอ 2 แพ้ 3 แต่ที่น่าสนใจก็คือดอร์ทมุนด์ยิง 12 ประตูจากค่า XG แค่ 4.5 เท่านั้นนะครับพูดง่ายก็คือยิงคมเหมือนใส่สูตรกดสูตรเอาแต่เปอร์เซ็นต์ชนะแมนซิตี้ก็เยอะกว่าพอสมควรนะครับก็คิดว่าแมนซิตี้น่าจะชนะได้นะเล่นในบ้านด้วย 3-1 สกอร์ยอดฮิตเดานะไม่ใช่ทีเด็ดถัดมามักเซยเจออตาลันตานะครับคู่นี้ก็ถือว่าเป็น2ทีมที่สูสีกันมากอยู่อันดับติดๆกันเลยอตาลันตาอันดับ 17 มักเซยอันดับ 18 ก็สูสีกันขนาดนี้ก็เสมอกันไปเถอะสุดท้ายครับนิวคาสเซิลเจอกับแอตเลติกบิลเบานะครับซาลิกาดงก็จะได้เจอกับทีมจากสเปนอีกครั้งนะครับหลังแพ้บาร์ซ่าในนัดเปิดแต่หลังจากนั้นพวกเขาก็กลับมาฟื้นคืนชีพ กลับมาชนะอีก2เกมติดส่วนบิลเบาเนี่ยโอ้โหแพ้ทีมจากอังกฤษ3เกมรวดแล้วนะครับในปีนี้โดนแมนยูไป2นัดนะครับโดนตบ2ทีในยูโรปาลีกนะรอบ4ทีมแล้วก็โดนอาร์เซนอลอีก1เกมนี้ขอมองไปทางฝั่งนิวคาสเซิลและการเล่นในบ้านด้วยนะครับก็ 2-0 เลยประมาณนี้เดาๆนะไม่ใช่ทีเด็ดนะครับย้ำเลยและทุกคนครับคิดเห็นยังไงรักทีมไหนเชียร์ทีมไหนและคิดว่าทีมที่คุณรักคุณเชียร์อยู่เนี่ยสกอร์จะเท่าไหร่ใน week นี้ก็คอมเมนต์มาได้นะครับแล้วเจอกันอีกทีหลังเกมเนาะเดี๋ยวสรุปให้เจอกันครับ